สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับบอสโจ FC แฟนคลับบ้านขิวบอสโจแล้วกัน <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้บอกเลยว่า หลายคนว่าสิสงสารบอสโจดี หรือจั่งใด หรือสิอิจฉาลาวว่าลาวได้หลาย ประมาณนั้น มื้อนี้ลาวได้หมากพร้าวสองแซงพี่น้อง <laughs> บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่บอสโจปลื้มใจแฮง บอสโจ จริงๆ บอสโจอยากจะบอกอยู่เด้ หนูว่า ไอ้เพ็ญว่า ไอ้เพ็ญก็เว้าอยู่เสมอว่า บ้านขิวอยู่ไสก็ซ่าง แสดงว่ามีความฮักความแพงให้กับบอสโจหลาย ทุกหนแห่ง ถูกบ่คะ กะด้วยความว่าถ้าให้แบบนี้บอสโจลาวก็มักเด้ แต่ว่ามื้อใดพอ มื้อใดคิดว่าเบาๆ ลงแหน่ก็บอกเพิ่นโลดบอสโจ เพิ่นบ่ว่าดอกเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของความเป็นบอสโจนั่นล่ะ ความฮักความแพงเนาะ FC ฮัก FC ให้ความสนใจ FC ก็เลยให้หลาย ฮักหลาย ฮักหนักๆ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมื้อคืนนี้ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมายาวนานเติบแล้ว ก็บ่ได้ถือว่าหลายมื้อหลายเว็นดอก นับตั้งแต่มื้อก่อนที่สิออก ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เกิดการโปรโมทของบอสโจนั่นแหละ แม่นบ่คะ โปรโมทไปโปรโมทมาก็เลยว่ามีคนสิขิวหลายคือจั่งใด เว้าดูอะไรประมาณนั้น แม่นบ่คะ ไปๆ มาๆ พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลย ฮักแพง ขิวแฮง ถ้าขิวแฮงก็แฮงให้หลายประมาณนั้น แม่นบ่คะ อ่ะ จั่งใดก็นี่ก็คือเรื่องราวของความฮักความแพงนั่นเองนะคะ ไอ้เพ็ญก็สิมีภาพมาให้ชมหลากหลายที่บอสโจได้เคยได้รับ บอกได้ว่านับ ถ้าบอกว่าได้รับจริงๆ จังๆ นี่ หกล้อมาใส่ก็บ่พอพี่น้อง ไอ้เพ็ญก็บอกว่า จนกว่าบอสโจสิบอกว่า อันพอส่ำนี้ซะก่อนเถาะเนาะ ประมาณนี้นะคะ บ้านขิวจัดหนักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเรื่องจริงเลยทีเดียว <laughs> นะคะ จั่งใดเสียก็เป็นกำลังใจให้กับบอสโจเด้อ เพิ่นว่า สำหรับเมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไปแสดงอยู่ที่ตรงไหนล่ะคะ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนคือวันที่ 10 เนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นแสดงอยู่ที่ วัดเพ็งใต้แม่นบ่คะมีนบุรีนะคะ ปากซอยรามคำแหงก็โอ้บอกเลยว่า จัดหนักจัดเต็มคือเก่าและที่สำคัญช่วงนี้บอสโจเพิ่นสิมี ช่วงดีเจ โจโกะซังตรงนี้บอกเลยว่ามันสุดๆพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่ กำลังเป็นที่ฮือฮาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นที่ฮือฮาของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นที่ฮือฮาของสาว FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะบอกว่ามากก็โอ้ยแล้วว่าได้หลากหลายซุมื้อนี่เนาะศิลปินรับเชิญก็คือ อาจารย์เพชรสารัตน์มื้อคืนนี่ใส่ชุดเพชรพร้อมพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นตลอดเวลาบอกเลยว่าปรับเปลี่ยน การแสดงแบบว่าหลากหลายบ่ซ้ำ นี่คือบอสโจบอกเลยว่าสุดๆสำหรับผู้ชายคนนี้แม่นบ่คะโจโกะซังนั่นก็คือโจโกะโจโกะมาแล้วนั่นก็คือเป็นบอสโจเป็นผู้พากย์เอง เป็นดีเจเอง บอกเลยว่าห่าลางคนฟังที่แรกฮอดบ่เชื่อบ่ทันรู้เด้ว่าเป็นบอสโจแม่นบ่คะ นี่คือความสามารถของบอสโจบอกว่า ไปได้ทุกมุมนะเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้ทุกอย่างนะสุดๆอีหลีพออีหลาน้อย <laughs> มันเป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวแม่นบ่คะพี่น้อง โอ้ยแล้วก็การแสดงก็บอกเลยว่า FC ก็จัดหนักจัดเต็มแบบชนิดที่บอสโจแบกพายไปบ่หวาดไหวพุ่นล่ะ ถือว่าเป็นเรื่องน่าประทับใจแม่นบ่คะบอสโจก็ฝากขอบบุญขอบคุณมานะคะ ถ้าสิขอบคุณก็จั่งใดอยู่มันเจ็บคอมันบ่แม่นแต่เจ็บคอแล้วล่ะพี่น้องมันปวดหลัง <laughs> แม่นบ่คะนี่ถือว่าสุดยอดนะคะ และที่สำคัญก็คือเมื่อวานนี้มี ได้ออกรายการของอาไตรภพเพิ่นได้มาออกรายการแล้วบอกเลยว่า เป็นการเข้ารับชมที่ มหาศาลหลั่งไหลเข้าไปชมแบบ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยโหมกระหน่ำติดหามาแรงในประเทศไทยเลยเมื่อวานนี้นี่ขนาดว่าบ่ใครได้โปรโมทปานใดแม่นบ่คะพอเห็นปุ๊บก็เข้าเบิ่งพอเห็นปุ๊บก็เข้าเบิ่งแอดเพิ่นก็เข้าเบิ่งหลายรอบนะคะ เป็นรายการดังนะคะ ก็คือรายการของอาไตรภพนั่นเองนะคะ ก็ถือว่า เป็นเรื่องเล่าที่บอกเลยว่าสุดๆสำหรับความเป็นผู้นำของบอสโจ นะคะอาไตรภพนะคะ เพิ่นก็ได้สรรเสริญหรือว่ายกย่องในความเป็นผู้นำในความเป็น หัวหน้าวงนะคะแล้วก็ศิลปินที่เชิญไปก็สิมีพระเอกวัดนะคะศิวดลแล้วก็นางเอกออมแอมนะคะนางเอกสูสายใยนะคะนี่คือศูนย์หนาทั้งนั้น และที่สำคัญก็คือมีอีหลาน้อยซึ่งเป็นศูนย์หนา บอกเลยว่าเป็นตัวหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่อาไตรภพบอกว่าเห็นนิ่งๆ เห็นแบบเฉยๆ แต่ว่าที่เวลาขึ้นเวทีแล้วบ่เป็นธรรมดา นี่คือคำยกย่องที่ได้จากอาไตรภพนะคะ ไตรภพนี่คือเพิ่นเป็น ผู้นำแนวหน้า ด้านการจัดรายการเลยนะคะ ถือว่าเป็นรายการดังระดับประเทศ เบอร์หนึ่งก็ว่าได้มาก่อนนะคะ ณ ตอนนี้ก็ยังติดอันดับนะคะ บอกเลยว่าเป็นรายการดังต้นๆของประเทศอยู่แล้วนะคะ เพิ่นให้คำยกย่องอีหล่าน้อยนะคะ แล้วก็จะมีน้องโซเฟียนะคะ แล้วก็มีพ่อแหลมนะคะ พ่อแหลมเองก็ถือว่าเป็นหลัก เป็นที่มาของจุดกำเนิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นพ่อผู้ที่บอสโจบอกเลยว่าไปไสก็เอาไปนำ เพราะนี่คือจุดเริ่มของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มีพ่อแหลมเข้ามาเสริมทัพอีกนะคะ เพิ่นก็นำไปสู่ผู้สู่คน บอกเลยว่าบอสโจบ่เคยลืมพระคุณกับคนที่พาเจริญรุ่งเรืองเนาะ นี่คือจุดดีจุดเด่นของบอสโจนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของบอสโจล้วนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เอา จั่งใดท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับแอดเพนนะคะ กดแชร์ออกไปก็พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันซื่อๆนะคะ เดี๋ยวเห็น ABJ ห้อยท้ายก็กดออกปั๊บโลดนะคะ ส่วนท้ายคลิปกับบอสโจเพิ่นก็ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ก็ฝากชมคลิปเล็กๆของแอดเพนนะคะ ซึ่งบอสโจถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแอดเพน บอสโจเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนั่นเองนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆคนหลายท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ เฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเองเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ